สวัสดีค่ะ Uh, today I'm gonna be cleaning um the basement. So I'm gonna start by mopping it. Okay, I'm gonna have to move the chair out of the way. Oh, crap.
น้องเจนาต้าถูห้องอ่าทำงานให้แหววจ้ะ นางช่วยแม่ทำความสะอาดจ้ะ เพราะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ อากาศข้างนอกยังหนาวจ้ะเพื่อนๆ เราไม่ได้ออกไปไหนกันวันนี้ อยู่บ้าน สวัสดีจ้าเพื่อนๆแหววมาอีกแล้วเนาะวันนี้แหววมาแป๊บๆจ้ะ วันนี้แหววจะพาเพื่อนๆมาดูห้องใต้ดินแหววจ้ะว่าในห้องใต้ดินแหววแหววจัดเก็บอะไรไว้มั่ง แต่ว่ามีอยู่สองห้องเนาะที่แหววจะไม่พาเพื่อนๆไปดู จะเป็นห้องทำงานของบิลลี่ แล้วก็เป็นห้องอ่าของเล่นของลูกๆจ้ะ เพราะว่าตอนนี้บิลลี่รื้อฝาผฝาผนังออก แล้วก็ทาสีใหม่ทำอะไรใหม่เราจะติดฝ้าใหม่ด้วยจ้ะเราอ่าบิลลี่ก็รื้อพรมออกหมดเลยเนาะเพราะว่าบิลลี่จะจัดจัดห้องใหม่จ้ะ จะทำห้องใหม่ อ่าแบบจะไม่พาไปดูสองห้องนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆตามไปดูกันจ้ะว่าห้องใต้ดินที่บ้านเดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเดินมาจากห้องทำงานบิลลี่ก็จะมาเจอห้องเอ่อเย็บผ้าของแหววเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวทอผ้าพันคอยังไม่เซ็ตสักทีเลยยังไม่มีเวลาทอเพิ่มเลยจ้ะ นี่จะเป็นห้องทำงานของแหววทำงานจิปาถะของแหววเนาะ ถักผ้าห่มถักผ้าพันคอ เวลาว่างแหววก็จะมาเย็บผ้า แต่แหววจะวางหนังสือแบบไว้เนาะเพราะเป็นหนังสือเรียนแหววจ้ะ แหววมาวางไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอม ก็จะมีพวกนี่แหละ อุปกรณ์ต่างๆจะเย็บผ้า สายรัดไอเวลาเราทำผ้าปิดจมูกเนาะเป็นสายรัด เป็นหนังสือการ์ตูนแบบว่าชอบอ่านเรายังมีอีกเยอะเลยในกล่อง แต่ที่แบบว่าออกมาวางไว้ตรงนี้คือหนังสือที่แบบเริ่มเอาออกมาอ่านอีกจ้ะ เป็นพวกหนังสือนิยาย หนังสือการ์ตูน ตรงข้างล่างนี่ก็จะเป็นหนังสือ นิยายของฝรั่งจ้ะ เนี่ยเนาะ เราก็จะเก็บพวกถ้วยพวกจานที่เราไม่ค่อยได้ใช้จ้ะเราไว้ใช้เอ่อเฉพาะแค่ช่วงเทศกาลเนาะ นั่นเป็นปูนปลาสเตอร์ที่แม่ย่าแหววทำให้บิลลี่จ้ะ ตอนบิลลี่อายุประมาณแปดขวบมั้งตอนนั้นแม่ย่าแหววก็เปิดโรงเรียนสอนทำปูนปลาสเตอร์จ้ะแล้วแกก็เลยทำไว้ให้บิลลี่ด้วย รูปบิลลี่ เราจะพาเดินเข้ามาในห้องเนี่ย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บขนม พวกกับคงกับข้าวเรานะพวกอาหารแห้งต่างๆ เดี๋ยวมาพาดูมุมนี้ก่อนทั้งนั้นมุมนี้จะเป็นพวกช็อกโกแลตลูกอมต่างๆจ้ะ เนี่ย พวกลูกอมต่างๆพวกช็อกโกแลตเราก็จะเก็บใส่กระปุกไว้เนาะเวลาบิลลี่อยากกินลูกๆอยากกินเขาก็ลงมาหาเนี่ยขนมพวกลูกอม พวกช็อกโกแลตในเนี่ย ข้างบนนั่นก็จะเป็น ของผู้หญิงเรานะมีกระดาษทิชชู่มีอะไร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้ของลูกๆจ้ะ น้ำผลไม้ต่างๆ นี่เป็นนมช็อกโกแลต ในกล่อง ส่วนนี้ก็จะเป็น พวกมีดโกน ยาสีฟันแปรงสีฟันเราจะซื้อไว้เรื่อยๆจ้ะเพราะว่าเวลาเพื่อนๆของลูกๆเข้ามาบ้านเนาะ บางเด็กบางคนเขาลืมแปรงสีฟันมายาสีฟันมาอย่างเงี้ยเขาก็มาเราก็เอาอันเนี้ยให้ให้เด็กๆเขาใช้จ้ะ นี่จะเป็นยาต่างๆจ้ะ ยาแก้ปวดหัวยาแก้ไอ เป็นถุงยางถุง ขยะเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก สบู่ ต่างๆแต่ว่าตรงนี้แบบไม่ได้ใช้ด้วยจ้ะน้องเจนาต้าเก็บไว้ให้ยาย เวลาเราไปโรงแรมเนี่ยไปพักที่โรงแรม เขาก็จะมีพวกสบู่ยาสระผมอะไรให้เราเนี่ยแต่ว่าแหววไม่ไม่เคยใช้จ้ะน้องเจนาต้าน่ะก็เลยเก็บมาเนาะเก็บมาไว้บ้านเพราะว่า แม่น่ะแม่ของแหววน่ะแกชอบใช้จ้ะ เวลาแกไปไหนมาไหนที่เมืองไทยเนี่ยเวลาแกไปนอนบ้านเพื่อนแกบ้านญาติพี่น้องวันสองวันเนี่ยแกก็จะเอาสบู่พวกเนี่ยเป็นก้อนเล็กๆพกไป ยาสระผม อะไรประมาณเนี่ย ขวดเล็กๆพกไปเนี่ย อันนี้เก็บไว้ให้ยายจ้ะ เป็นพวกขนมต่างๆเนาะขนมโกแกะโกแกะ ขนมเกี๊ยบกุ้ง บิลลี่ชอบกินขนมเกี๊ยบกุ้ง กาแฟ ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกซุปต่างๆจ้ะ สำเร็จรูปเนาะเราแค่เอาไปอุ่นใส่ไมโครเวฟหรือว่าอุ่นใส่ในหม้อจ้ะ เป็นน้ำ พวกน้ำเราเอา ตุนไว้เนาะ เนี่ยพวกน้ำดื่มจ้ะน้ำเปล่า ส่วนตรงนี้จะเป็นข้าวสารของแหววจ้ะข้าวเหนียว มีข้าวญี่ปุ่นเอาไว้ทำห่อซูชิให้ลูก มีข้าวหอมมะลิเมื่อก่อนแหววมีเยอะเลยช่วงที่โควิดอ่ะแหววจะมีข้าวเนี่ยกระสอบอย่างเงี้ย ถุงอย่างเงี้ยประมาณหกถุงแต่ตอนนี้กินไปเหลือแค่ถุงเดียวจ้ะ มันจะเป็นข้าวอ่ะกล่องนะ ของญี่ปุ่น จะเป็นพวกขนมมีข้าวเหนียวดำอยู่ข้างในนั่นด้วยในกล่องนั้นเป็นพวกข้าวเหนียวดำ นี่แผ่น แผ่นไว้ห่อ ของแผ่นของเวียดนามจ้ะของคนเวียดนามเราไว้มาไว้ห่อเนาะ ห่อปอเปี๊ยะสด จะเป็นขนมต่างๆจ้ะของลูกๆเนาะ มีขนมปูไทย ขนมขาไก่ มีขนมอะไรเนี่ยเถ้าแก่น้อยหลายอย่างเลยจ้ะข้างหลังด้วย มีแต่ขนมของเด็กๆส่วนนี้เป็นยูโรเค้กเนาะน้องเจนาต้ากินจ้ะน้องอลิเซียกินไม่เป็น เป็นพวกวัฟเฟิล ตาลายหน่อยด้วยเพื่อนๆเพราะแบบว่า <laughs> ใช้มือถือกล้องเราแบบว่ากล้องมันจะขยับหน่อยจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงอาหารไทยเนาะเวลา บนบ้านเดี๋ยวมดเราเนี่ยเครื่องปรุงเราก็จะลงมาเอาในห้องเนี่ยจ้ะ พวกพริกเผากระเทียมดอง พริกทอดในน้ำมัน นี่เป็นกะทิ กระป๋องจ้ะ เป็นกะทิ มีน้ำปลาร้า มีน้ำปลาเนาะ มีซอสต่างๆจ้ะของใช้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกมาม่าจ้ะ มีป๊อปคอร์น จะเป็นเส้นขนมจีนเนาะเดี๋ยวชายี่ห้อเนี่ยเพื่อนๆลองไปซื้อกินดูเนี่ย เนี่ยยี่ห้อกอไผ่เนี่ยจ้ะอร่อยมากๆในยี่ห้อนี้ ไม่มีกลิ่นด้วย ไม่มีกลิ่นอัพกลิ่นเหม็นเลยแบบอร่อยมากๆแบบชอบกินยี่ห้อเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกสปาเกตตี้เนาะตอนนี้หมดไปเยอะแล้วแต่เมื่อก่อนน่ะเต็มตรงนี้เลยช่วงที่มีอ่าช่วงที่ว่ามีโควิดเนาะเราไม่ได้ไปไหนอ่ะเราก็จะจะกินของที่อยู่ในบ้านเนี่ยจ้ะ นี่ก็เป็นถั่วลิสงบดต่างๆเนาะ นี่เป็นพวกกล่องขนม ไปทำขนมของน้องเจนาตา ไปทำขนมจ้ะ เป็นกล่องขนมสำเร็จรูปเนาะ เป็นแป้งสำเร็จรูป แล้วเราก็แค่ไปผสมส่วนผสมแล้วเราก็ทำไปอบอบเค้กเนี่ย ทำขนมเค้กต่างๆ อันนี้ขนมของลูกๆ แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปจ้ะ ขนม มีแต่ขนมของเด็กๆ ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องเอามาไว้ทำพวกข้าวซอยเนาะ มีผงแหนม ผงเครื่องปรุงอะไรต่างๆจ้ะ แป้งโกกิทอด เก็ดขนมปัง มีพริกแห้ง พวกแป้งต่างๆ บ้านเราแบบจะตุนไม่เยอะเนาะ เวลาแบบไปซื้อของเนี่ยร้านเอเชียแบบจะมีพวกแป้งมันสำปะหลัง เพราะว่าน้องเจนาต้าชอบกินขนมไทยๆจ้ะ มีแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน แป้งข้าวเจ้านี่หลายห่อเลย มีไอ้นี่ด้วย หน่อไม้ดองจ้ะ จะเป็นพวก นี่จะเป็นพวกแป้งฝรั่งเนาะ มาไว้ทำขนมฝรั่งเนี่ย พวกแป้ง พวกน้ำตาล ส่วนตรงนี้จะเป็นมาม่าฝรั่งจ้ะ มาม่าฝรั่ง อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตเนาะ ไว้ชง ก็คล้ายๆโอวัลตินบ้านเราอะเพื่อนๆเนี่ย ถ่านไฟฉายต่างๆไม่ขีด นี่ขนมจีนซองใหญ่ นี่วุ้นเส้น เส้นหมี่ไวๆ ห้องนี้จะเป็นห้องห้องของกินที่เราแบบเออตุนไว้เนาะ เวลาเราแบบเอออยากกินพวกอาหารแห้งอะไรเงี้ย เราก็เข้ามาในห้องเนี่ยจ้ะ เป็นพวกขนมพวกอะไรเงี้ย เมื่อก่อนของเยอะเลยช่วงที่ว่าโควิดมาใหม่ๆเนาะ เราแบบจะกักตัวอยู่บ้านไม่ออกไปไหนเงี้ย เราก็จะเข้ามากินของในห้องนี่แหละจ้ะ ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของกิน เราจะพามาดูตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็น ชั้นเก็บพวกน้ำยาล้างมือเนาะ พวกแอลกอฮอล์ล้างมือจ้ะเนี่ย อุ้ยของพวกนี้แบบตุนไว้ตั้งแต่นู้นช่วงช่วงที่ว่ามีโควิดมาใหม่ๆจ้ะตั้งแต่ช่วงแบบ มกรากุมภาปีที่แล้วเนาะช่วงโควิดมาใหม่ๆอ่ะแบบตุนไว้เยอะ พวกไอ้เนี่ยแอลกอฮอล์ล้างมือ แต่ว่าพวกนี้เราก็จะเก็บไว้บ้านประจำจ้ะ เพราะอยู่ที่บ้านเราก็จะต้องตุนของพวกนี้ไว้เนาะแบบบางทีมีพายุเข้าฝนตกหิมะตกอะไรเนี่ยแล้วเราออกไปซื้อของไม่ได้เนี่ยบ้านฝรั่งเขาก็ เขาถึงแบบว่าจะตุนของไว้ตลอดเลยจ้ะ ไม่ใช่ว่าเออมีโควิดเราถึงจะตุนของอ่ะจ้ะไม่ใช่จ้ะเราจะตุนของไว้ตลอด นี่จะเป็นพวกจานเนาะ พวกถ้วยเราก็จะใช้ผ้าคลุมไว้เวลาเราจะใช้เราก็มาหยิบจับง่ายๆจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกของต่างๆพวกเทียน หอมอะไรของเรา นี่เหมือนกันนี่นี่ก็จะเป็นพวกแก้วพวกเทียนหอมแต่ว่าจะใส่ในถุงไว้เนาะ ข้างบนก็จะเป็นกระดาษ ทิชชู่เนาะกระดาษไว้ใช้ในห้องน้ำจ้ะ ในห้องตรงนี้ติดฝ้าไม่ได้เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดู เพราะว่ามันจะเป็นพวกแท่งแอร์อะไรแท่งน้ำอะไรเนี่ยเราติดฝ้าไม่ได้จ้ะ เราต้องปล่อยไว้แบบนี้ นี่เราจะให้ดู เราก็เลยเออห้องนี้ก็เลยเป็นแบบว่าเก็บของ โทรทัศน์น้องอะอลิเซียกับน้องเจนาต้า ไม่ได้ใช้แล้ว นี่จะเป็นพวกกระดาษเช็ดมือเนาะ เนี่ย ข้างบนกับกระดาษเช็ดมือ เราจะมีติดบ้านไว้ตลอดจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก ที่นอนเนาะเวลาเราไปปิกนิกเนี่ยเราไปนอนแคมป์เนี่ย เป็นที่นอนเป็นผ้าห่ม เนี่ย ของแหววของบิลลี่อะไรเนี่ย ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องครัวจ้ะ จะเป็นของน้องอลิเซียเนาะเพราะว่าน้องอลิเซียชอบทำขนมเค้กจ้ะเขามีจะมีอุปกรณ์อะไรของเขาครบทุกอย่างเลยอันนี้ของน้องอลิเซีย ไว้ทำเค้กเนี่ยเวลาเขาทำเค้กเนาะเขาเอาไว้ตกแต่งเค้กเนี่ย เอาเค้กวางไว้แล้วก็หมุนหมุนหมุนถาดเนี่ยเวลาเขาแบบเออใส่ครีมบนเค้ก ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกเอ่อเครื่องต่างๆเนาะไว้ทำแพนเค้กวัฟเฟิล วัฟเฟิลแบบรูปต่างๆมิกกี้เมาส์อะไรเนี่ย เครื่องข้างหลังนี่น่าจะเป็นเออ นี่เครื่องโดนัทเนาะทำโดนัทของน้องเจนาต้าอะ เดี๋ยวไว้วันหลังเนาะให้เด็กๆทำโดนัทเนาะลงในคลิป อันนี้ของน้องอลิเซียจะเพราะนางชอบทำพวกเค้กเนาะ ลูกสาวคนกลางเหรอ นี่เราจะเราจะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นพวกเทียนหอมต่างๆของเราจ้ะ เราเอาไว้จุดเนาะบางทีแบบไฟฟ้าดับอะไรเงี้ย พวกเทียน เราเอาไว้ใช้ตอนที่ไฟฟ้าดับแต่ไฟฟ้าก็ไม่ค่อยดับหรอกเพื่อนๆนานๆทีดับทีละครึ่งชั่วโมง ทีละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเวลาพายุมันเข่าเนาะ เราก็มีแบบว่าพวกเทียนพวกอะไรฉุกเฉินไว้ไว้จุด เวลาไฟดับเนี่ย จะเป็นเทียนเนาะ สองอันนี้ก็จะเป็นเทียนเหมือนกันจ้ะ ยังไม่เคยได้จุดสักทีเลย เราได้มาหลายปีแล้วเนี่ยเราจำไม่ได้ว่าใครให้เรามามั่ง เราจะใช้แต่เทียนแบบเล็กๆก่อนเนาะ เวลาไฟดับอย่างเงี้ย เพราะไฟดับดับไม่นานมันดับทีละแบบครึ่งชั่วโมงเนี่ยไฟก็มา นี่ก็ ที่วางเทียนเหมือนกันจ้ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบพวกเทียนหอมต่างๆเนาะ วางเทียน อันนี้เหมือนกันเนี่ยเป็นโคมไฟ เราเอาเทียนวางในเนี่ยจ้ะ นี่ก็จะเป็น เอาไว้ใส่เทียนเนี่ยเราตั้งเทียนตรงเนี้ย นี่จะเป็นน้ำบาดาลที่เราใช้ที่บ้านจ้ะ เนี่ย ตรงนี้เหมือนปั่นน้ำบาดาลเราก็มาเข่าในถังเนี่ยถังสีฟ้าเนี่ย แล้วก็จะเป็นเครื่องกรองต่างๆเนาะเนี่ย ทุกๆหกเดือนจ้ะบิลลี่จะให้ ทางบริษัทเขามาตรวจสอบน้ำเนาะว่าน้ำมันได้แบบว่า คุณภาพหรือเปล่ามีกรดมีด่างอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเราใช้อาบใช้กินใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะที่อยู่ในบ้านเนี่ยเนี่ยเป็นเครื่องกรองมากรองตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้คือกันจ้ะว่าระบบมันเป็นแบบไหน เนี่ยบ้านเราใช้น้ำมาบาดาลจ้ะ พอน้ำแบบว่ากรองเสร็จเรียบร้อยเนาะแบบคิดว่าน้ำสะอาดน่าจะไปอยู่ตรงนี้นะเนี่ย น้ำที่ว่าสะอาดแล้วอะ เนี่ย ตรงส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ต่างๆของเราเนาะ พวกจาน กระดาษพวกช้อนส้อมพลาสติกอะไรเงี้ยด้วย เราก็จะเก็บไว้ในชั้นตรงนี้จ้ะ นานๆทีเราได้ใช้เนาะเราก็จะเอาไว้ของใต้ดินตรงนี้จ้ะ ส่วนชั้นตรงนี้ จะเป็นพวกผ้าคลุมโต๊ะ ผ้ารองจานอะไรต่างๆในแต่ละเทศกาลเนาะของแหววเนี่ยเนาะ ก็จะใส่ไว้ในเนี่ย เป็นผ้าเช็ดมือ เทศกาลต่างๆ พวกฤดูกาลต่างๆเนาะเนี่ย เราก็จะใส่ไว้ในชั้นเนี่ย นี่เหมือนกันจ้ะ นี่จะเป็นผ้ารองจานเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสาดจ้ะ เราได้มาจากกาฬสินธุ์ บ้านพ่อแบบเอ่อพ่อแบบเป็นคนกาฬสินธุ์จ้ะ เนี่ย อันนี้ตอนแบบไปบ้านป้าบ้านอาแบบเนาะอยู่กาฬสินธุ์แล้วแกให้แบบว่า ให้เสื่อน่ะ ให้สาดเนาะเรียกสาด เนี่ยเขาให้สาดเรามามาไว้ปู กันนี่ แต่ผืนนี่ผืนใหญ่เลยจ้ะเพราะว่าลูกสาวของอาแบบเนาะ เขาทอเองเลยจ้ะเนี่ยเขาทอเองเลย เนี่ย ส่วนชั้นตรงนี้จะเป็น พวกเครื่องครัวเหมือนกันจ้ะ เป็นหม้อซึ้งของแบว อันนี้เป็นเครื่องทำวาฟเฟิลเนาะ เครื่องทำวาฟเฟิล เนี่ยเป็นเอ่อตัวนี้จะเอาไว้เอ่อตุ๋นอาหารจ้ะ เป็นหม้อตุ๋นอาหาร นี่ข้างบนด้วย เครื่องตุ๋นอาหาร พวกหม้อพวกอะไรจากเครื่องครัวเนาะ นานๆทีเราเอาออกมาใช้ทีนึงอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเก็บใส่ในกล่องไว้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บใส่ในกล่องบางอย่างเราก็ยังไม่ได้ใช้เลยจ้ะ เนี่ยอย่างนี้จะเป็นพวกกระทะเนาะเราซื้อมาแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นอ่า ดี วี ดี พวกหนังต่างๆเนาะของลูกแล้วก็ของบิลลี่จ้ะ บิลลี่อ่ะเขาทำชั้นเองเลยจ้ะทำชั้นติดแบบว่าฝาผนังเนาะ แล้วก็เอาพวก ดี วี ดี พวกอะไรเงี้ยมาวางไว้ตรงนี้จ้ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเครื่องทำ น้ำร้อนเนาะ พอน้ำสะอาดตรงที่แบบบอกจากน้ำประปาน่ะ สงสัยก็จะมาตามท่อนี่มั้งน้ำอ่ะแล้วก็มาเข่าเนี่ย มาทำแบบว่าให้ให้น้ำร้อนจ้ะไว้ใช้อาบใช้ล้างจาน ใช้ซักผ้าอย่างเงี้ย เป็นเครื่องทำน้ำร้อนจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแอร์เป็นเครื่อง ทำแอร์เนาะทำความเย็นเป็นเครื่องฮีตเตอร์จ้ะที่ทำให้บ้านอุ่น เนี่ย เราถึงติดฝ้าไม่ได้จ้ะในห้องส่วนตรงนี้เนาะติดฝ้าไม่ได้ เพราะว่ามีแบบว่า เครื่องแอร์ด้วย นี่แหละจ้ะ ตรงส่วนห้องตรงนั้นก็เป็นมุมเล็กๆของแหววนะ ไว้เย็บผ้าไว้อ่านหนังสือไว้ถักผ้าพันคออะไรเงี้ย เนี่ยห้องตรงขังตรงเนี้ยจะเป็นห้องทำงานของบิลลี่จ้ะ แต่เราไม่ได้พาเขาไปดูเนาะเพราะว่าบิลลี่เขากำลังตกแต่งซ่อมแซมใหม่จ้ะ เนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววมาตลอดทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าอ่ายังไงแหววก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ของแหววแล้วก็คลิปต่อๆไปของแหววด้วยจ้ะนี่แหละจ้ะเป็นห้องใต้ดินที่บ้านแหววเนาะว่าแหววเก็บอะไรไว้มั่งในห้องใต้ดิน ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะเพื่อนๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย แหววทำมาขนมจีนให้น้องเจนาต้าจ้ะลูกสาวคนเล็กแหวว น้องเจนาต้าบอกว่าอยากกินอ่ะขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเนาะ แหววก็เลยทำขนมจีนให้เขาจ้ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องใส่ ลูกชิ้นจ้ะ แหววไม่ได้ทำเผ็ดมากเนาะเพราะแหววทำให้ลูกสาวคนเล็กแหววกิน ลูกสาวคนกลางแหววกินไม่เป็นจ้ะ น้องอลิเซียกำลังจะใส่กระเทียมเจียวลงไปในข้าวต้มจ้ะข้าวต้มหมูสับเนาะ ที่แหววทำให้บิลลี่แล้วก็ลูกๆกินจ้ะวันนี้อากาศข้างนอกหนาวมากๆเลย แหววก็เลยทำข้าวต้มหมูสับจ้ะ แหววใช่ข้าว สวยของประเทศญี่ปุ่นเนาะมันจะออกนุ่มๆหน่อยจ้ะถ้าเราใช้ข้าวของ ประเทศญี่ปุ่นทำ ข้าวมันจะแบบนุ่มๆเละๆอร่อยจ้ะอร่อยกว่าแบบเนี่ยข้าวสวยธรรมดา ตอนนี้น้องอลิเซียกำลังจะตักข้าวต้มไปให้พ่อจ้ะ บิลลี่บอกว่าตักใส่ถ้วยใหญ่ๆเลย แล้วช้อนลูก เอาช้อนมาใส่แล้วเอาไปให้ daddy แล้วลูก ไป น้องอลิเซียจะกินอ่ะขนมจีนขยำน้ำปลาเฉยๆจ้ะ
This kind?
อือฮึ
I don't want to get in chili.
ขนมจีน น้องอลิเซียชอบกินขนมจีนขยำไม่น้ำปลาเฉยๆจ้ะแล้วก็ใส่พริกผงลงไปด้วยพริกป่นบ้านเราอะ